แอก็แพ้ไป ความจริงแล้วคือไม่ได้ตั้งใจที่จะดราม่าใดๆคือตั้งใจสตรองสุดๆแข็งแรงพลิก
อืมอืม
วิกฤตชีวิตขึ้นมาเป็นโอกาสของชีวิตดีกว่าเราอย่าซ้ำเติมตัวของเราหรือว่าอย่าให้ใครมาซ้ำเติมอีก
อืม
สวัสดีจ้าหญิงลีศรีจุมพลค่ะจำกันได้ป่ะเนาะ
อื ม
อ่อนแอก็แพ้ไปโย่คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่หญิงแต่งฮุกไว้เยอะแยะไปหมดเลย 10-20 เพลงใดๆแต่ณช่วงเวลาสถานการณ์ชีวิตมันเป็นยังไงเราก็จะไปหยิบ
อืม
เพลงที่เราสต็อกไว้มาวางใน
อืมอืม
pattern แล้วก็แต่ง ท่อน A1 A2 และ A3 ใดๆฮุกสัมผัสกันโยงเรื่องราวของสังคมบ้านเมืองเป็นอย่างไรชีวิตของเราเป็นอย่างไรถ้าเราร้องเพลงนี้ออกไปมัน เหมือนแม่ค้าประชาชนไหม
อืมอืม
ถ้าเรื่องราวของหญิงลีมันเหมือนกับแม่ค้าประชาชนเพลงมันก็จะ ฮิตแต่ถ้าเรื่องราวมันเป็นของหญิงลีคนเดียวเพลงก็จะไม่ฮิตนะคะค่ะ
อืม อืม
ก็อาจจะด้วยช่วงวิกฤตชีวิตที่อาจจะเจอปัญหามรสุมชีวิตมีปัญหาเรื่องงานเรื่องการเรื่องชีวิตเยอะแยะก็เหมือนเราเป็นคนอ่อนแอ
อืม อืม
เรามีเหมือนเราแบบเวลาเราทุกข์ใจท้อใจใดๆเราก็บอกตัวเองว่า ฉันอย่าอ่อนแอนะอะไรเงี้ยคือเธอหญิงลี
อืม
ถ้าเธออ่อนแอเธอก็แพ้ไปนะเธออย่าแพ้นะเธอต้องลุกขึ้นมาสู้ชีวิตและทำงานแล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเขาลั้นลามีความสุขนะว่าเธอเป็นสายลั้นลา
อืม
บอกตัวเองสั่งตัวเองเหมือนคิดซิคิดซิหญิงลีจะกินกาแฟอะไรบอกสั่งตัวเองค่ะเหมือนกันกับอ่อนแอก็แพ้ไปบอกตัวเองเหมือนกันค่ะ
อืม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  อืม
พลิก วิกฤตชีวิตขึ้นมาเป็นโอกาสของชีวิตดีกว่าเราอย่าซ้ำเติมตัวของเราหรือว่าอย่าให้ใครมาซ้ำเติมอีกเราต้องบอกว่าเราเจอเหยียบหนามมาแล้วก็บ่งหนามออกแล้วเราก็รักษาแผลบาดแผลแล้วก็เดินสู้ต่อไปในวันหน้าค่ะ
อืม อืม
หญิงคิดว่าทุกคนคงมีปัญหาและอุปสรรคชีวิต มากๆเหมือนกันบางคนก็ท้อบางคนก็ถอยแต่มีหลายคนที่ ท้อแต่ไม่ถอยลุกขึ้นมาสู้ให้ความสุขกับชีวิตลั้นลา ให้มันมาเติมเต็มน้ำร้อนน้ำเย็นผลักดันกันขั้วบวกขั้วลบใดๆทุกคนเจออุปสรรคหญิงขอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสู้แล้วก็
อืม
เติมเต็มความสุขดีกว่านะคะ
วันนั้นวันที่ตอนที่พูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันอ่อนแอฉันก็ต้องแพ้ไป
ฉันก็แพ้ไปค่ะ
ตอนนั้นอะคำพูดนี้ มันช่วยอะไรเราได้มั่งพี่
คือหลายๆคนจะ รู้ว่าหญิงลีมีภาวะเครียดดาวดิ่งหรือซึมเศร้า มันเคยมีวิกฤตที่หญิงลี ลืมกินข้าวลืมตักข้าวใส่ปากหรือเครียดจนเป็นภาวะซึมเศร้าจนดาวดิ่งดาวดิ่งคืออยู่เหมือน อยู่หุบเขา มืดดำมืดมิดมืดมน ดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้ เมื่อเรารู้วิกฤตปัญหาชีวิตของเราแล้วเราอย่าไปอยู่จุดนั้นอีกนะเดี๋ยวเราจะดาวดิ่ง เจอปัญหาอะไรเรา ดึงตัวเองออกจากจุดดาวดิ่งให้ได้แล้วก็ไปทำกิจกรรมเยอะแยะไปเลย ฉันจะไม่อ่อนแอนะหญิงลีถ้าเธออ่อนแอเธอจะไป
อืม
อยู่หลุมดำอีกนะ
อืม
ก็ดึงตัวเองออกไป ลันลาไปเลยเอาเพลงนี้แหละคำนี้มันได้ใจดี
อืมอืม
อ่อนแอก็แพ้ไปนี่แหละบอกตัวเองหญิงลีเธอห้ามอ่อนแอนะ เธอจะแพ้
ไม่น่าเชื่อเนอะพี่แบบว่าจากสิ่งเนี้ยสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแย่สำหรับเราอะแต่พี่แบบทำให้มันแบบกลายเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบ คนฟังเยอะแยะมากมายอะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
อืม
ก็ทุกคนก็คงมีปัญหาชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหนเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำไรชีวิตตัวเอง อะไรที่มันสวยงามเราก็เดินไปหาดอกไม้ขนมหวานเราเดินไปกิน เราอย่าไปซ้ำเติมว่าโอ้ยผิดพลาดเมื่อวานเนี่ยต้องโทษเรื่องเมื่อวานตลอดเลย
อืม
ทุกคนมีอนาคตคือพรุ่งนี้ทุกคนมีพรุ่งนี้พรุ่งนี้คืออนาคตของทุกๆคนค่ะ
อืม
เราจะเลือกเอา กำไรชีวิตหรือเลือกเอาปัญหาชีวิตเราก็ต้องเลือกเอากำไร
อืม
ทุกคนรู้จักนิสัยหญิงลีเราอยู่กันมากี่ปีเรารู้จักนิสัยกันได้
อืม
มันทำให้หญิงแบบ โอเคฉันมีคนรักฉันเยอะมากแล้วก็แฟนเพลงหน้าเวทีเยอะมากที่แบบมาจับมือมาให้กำลังใจใดๆด้วย หญิงลีเก่งอยู่แล้วหญิงลีสู้นะ เราพวกเราอยากให้หญิงลีผลิตเพลงออกมานะห้ามท้อนะ แบบก่อนนะก่อนนะอย่างเงี้ยมันทำให้หนูแบบ โอเคฉันจะ ให้ฉันเป็น แรงบันดาลใจให้คนท้อก็แล้วกันใดๆเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเลยเอ้ย
เพราะ ไม่ใช่ก็บอกว่าพอทุกคนอ่ะชอบพี่หญิงลีที่พี่หญิงลีเป็นคน
ไม่อยากพูดเลยนะตัวเอง เธอมาพูดให้เราแบบดราม่า
คือโดยปกติทุกคนจะชอบที่พี่หญิงลีแบบยิ้มหัวเราะพี่หญิงลีสนุกสนานเอาละ
ไม่ต้องพูดหรอกมันแบบว่ามันนะชีวิตเนาะ
เออแบบ
บางทีปัญหาทำให้เราเติบโตนะแม่เปิ้ลไอรินไง
อ่า แล้วมันบอกมันบอกไว้เออ
อ๋อ เราก็มีไอดอลเป็นแม่เปิ้ลยังไงคะแม่ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เดี๋ยวมันมาเก็บเอง
โอ้ จนจำเวอร์ชั่นเดิมของชีวิตไม่ได้เห็นไหม
อ่ะแต่ว่าคือแบบว่า ทุกอย่างมันไอ้นี่ไปแล้ว
มันได้นะคะปัญหาทำให้ฉันเติบโตก็อ่อนแอก็แพ้ไปนะแม่เปิ้ลนะ
เออเดี๋ยวคนเอามามิกแล้ว
เป็นแสดงว่าเป็นภาคต่อกับแม่เปิ้ลเนาะเราไปทำคลิปกับแม่เปิ้ลดีกว่า หญิงเครียดมากนะหญิงมันเป็นวิกฤตหนักที่สุดในชีวิต
คิดโย อืม
แต่ว่า ฉันจะไม่อ่อนแอ
อืมมันเป็นคำที่ ถ้าพูดแล้วมันคือมันให้พลังเหมือนกันนะพี่พอเวลาพูดคำเนี้ยเอาบอกว่าเฮ้ยฉันจะไม่อ่อนแอเพราะฉันแพ้ไม่ได้เงี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่าฉันมี
อืม
ต้นทุนที่ต้องจ่ายเยอะมีลูกน้องมีพนักงาน 20-30 ที่เขาอยากจะมีรายได้จากหญิงเพื่อที่จะไปจุนเจือลูกเต้าครอบครัวคุณยาย
อืม
1พนักงานไปจุนเจืออีก4 ชีวิต3ชีวิต
อืม
นะคะ
อืม
แล้วมันทำให้หญิงรู้สึกว่า หญิงยังมีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ พื้นฐานบ้านเกิดแล้วก็คนที่มาเล่นน้ำกับหญิงที่สวนน้ำเขาก็ได้ โอเคพี่หญิงลีมาเต้นมาสนุกพี่หญิงลีไม่อ่อนแอพี่หญิงลีลุกขึ้นมาต้อนรับแขก ทุกอย่างมันขับเคลื่อน นะคะ
อืม
มันทำให้เราเป็น ภูมิใจในตัวเองว่าฉันดีใจจังเลยที่ฉันยัง เป็นหญิงลีหญิงเหล็กแล้วก็แก้ไขปรับปรุงในจุดที่มัน ปัญหามันเยอะแยะแต่เราไม่ซ้ำเติมตัวเองว่า เฮ้ยฉันผิดพลาดฉันจะทำซ้ำซ้อนไม่คือเราแก้ไขแล้วก็ ทุกคนเขาก็มองเราว่าเราอะ ยังไงจะ support หรือว่าผลักดันและแก้ไขและให้กำลังใจใดๆมันดีดีทุกอย่างต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ ที่แบบ ยัง ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ยังเข้าใจแล้วก็ ยังส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ผลักดันในเรื่องของงานต่อเนื่องค่ะ
เท่าที่รู้จักพี่หญิงมาพี่หญิงจะพูดบอกเสมอว่าเชื่อว่าถ้าทำสิ่งที่ดี
ค่ะ
จะได้สิ่งที่ดีกลับมา
หญิงมีความรู้สึกว่าเทวดาประจำตัวหญิงลีช่วยเหลือหญิงลีเสมอ
อืม
แล้วก็ในสิ่งที่มัน เรื่องร้ายๆใดๆขอให้หลุดพ้นขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไป เพราะว่าหญิงก็ยังเป็นประโยชน์กับสังคมแล้วก็
อืม
ความสุขที่หญิงมอบให้ผ่านเสียงเพลงก็ยังทำให้สังคมได้มีรอยยิ้มค่ะ
อืม เฮ้ยฟ้าหลังฝนจะดีพี่เดี๋ยวแบบเพลงดังเลย
แล้วว่าหญิง บอกตัวเองเสมอว่าวิกฤตชีวิตใดๆขอให้เราเป็นต้นไม้ใหญ่นะ
อืม
พายุมันจะ ถาโถม รากของเราต้องยึดดินยึด ให้แน่นนะเมื่อพายุผ่านไปปุ๊บ ให้เรากลับมายืนให้ได้
อืม ตอน
แล้วก็ มันก็กำลังกลับมา
อืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ไม่รู้
อืม แต่ก็ยังยิ้มได้ทุกวัน
ยิ้มอยู่แล้วเพราะว่าเรา ไม่อ่อนแอ
อืม